ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่อยู่เกม Far Cry 5โอ้ยไอ้สัตว์กูปรับ friendly fire ไว้ โอเค
ปิดยัง
ไปแล้วไปแล้ว ทั้งโลกกูก็แทบสำรวจหมดเลย
ตามไม่ทันจริงๆว่าถึงไหนแล้วลืมไปหมดแล้ว
โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
Pushed it a little.
อ๋อฐานไง
I see you're feeling better. Might have come across a little harsher.
อุ้ย
เออ
I ain't apologizing.
มันดูแปลกๆไปนะแต่ก็ขอโทษทีแล้วกัน
I'm just acknowledging.
ฉันก็แค่
I don't trust people I
ฉันไม่ค่อยเชื่อใจผู้คนเท่าไหร่
But Eli says you're all right,
ที่ฉันไม่รู้จัก but
so I gotta go with that until I see
มึงน่าจะโอ เคกูก็จะเชื่อมึงแล้วกัน
You prove your worth,
มึง
and you and I will get along just fine.
โชว์ ที่แบบว่า คู่ควรที่จะให้คุย
But if you keep disappearing for days at a time like that,
ถ้าเกิดมึง หายไป หลายวันแล้วก็
well,
เออ
you ain't making yourself look.
มึงจะทำให้ตัวเองมึงดูไม่ดีเลยนะ
Here's the
นี่คือ
Lydia's trying to get a pirate radio station up and running.
สิไปหาเรดิโอโจรสลัด
He told Eli it's to help coordinate the militia,
ไปเปิด มาอะไรสักอย่าง ไปช่วยคุยเกี่ยวกับ
but I'm pretty sure he just wants to play his game.
ทหารแต่ ฉันเชื่อว่า มันก็แค่อยากจะเล่นเฉยๆได้ เพลงตัวเอง
So we're gonna indulge him.
เราก็จะ
Problem is, he can't get a signal up.
ต่อยมันมั้ง
Our friend here said the cult's been jamming this whole area.
ไอ้ เพื่อนมันแจมทุกที่เลย
Also told us how.
ที่มันบอก พวกเรานะ
Seems there's two radio towers with jammers on them and a third on a mobile unit patrolling the road.
มี สอง เรดิโอที่ถูกแจม ด้วย โทรศัพท์ทางรถ
Take the towers out first.
เอาไปถล่ม
That ought to clear the signal enough for me to locate the patrol.
ไอ้ เสาไฟ
I'll let you know when I find it.
เดี๋ยวจะหาสัญญาณให้
Do this,
ทำ
and maybe we can start building some of that trust up.
เราจะช่วย สร้างความสัมพันธ์มากขึ้น ไป ทำลายเสาอะไรสักอย่าง
โอเค ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
กูเดินผ่านมาได้ไงเนี่ย
<laughs> ปล่อยขึ้นไอสัตว์เครื่องบินยังสร้างแท็บได้อีกเหรอวะ
จริงปะเนี่ย หวันไส้
ใครมันเห็นกูวะ
เอ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาให้กูเกี่ยวดิ ได้ละ
มาละโอเค
เฮ้ยใครเห็นกู
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ย ไอ้สัตว์ตกใจกูหันไปดูทางอื่นอยู่ไอ้เหี้ย บินสูงๆหน่อยหรือเขาบอกให้ทำลายวะ
Should be getting close now.
เนี่ย เอาเลย
Destroy the sparks.
Place. Mama to arena.
ไม่ไม่กูเหมือนไม่โดนเลย
Battle turret.
โอเค
Next tower's northeast.
อีกที่หนึ่ง
เอ้า
เอ้า
กูโดนพัดปั่นตาย
เออเด้อ
ตายแป๊บ
เอ้า แล้วใครไปเห็นกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูโดน กูโดนพัดปั่นตายโคตรเหี้ยเลย
Mess up the jammer.
อืมย
โอ้ยหมีข้างล่างกำลังวิ่งไป หมีกำลังวิ่งชาร์จเข้าไปอยู่
เออเรากลับไปที่เดิม ที่มันเราจะมาตอนนี้
ลูกซองเป่ามา พร้อมเอาลงมา โอ้
เออรถชนกูโอ้โอ้โอ้
เหี้ยตายตาย
Weed is gonna be happy. Can't say the same for people who don't share his taste.
เราเชื่อใจกันได้แล้ว
Work for you back at the Wolf's Den if you're looking to keep busy.
มีงานอีกนะถ้านายอยากจะมาช่วย
อ้าวอันนั้นคนเหรอ
เออเพื่อนเรา
ขอดูครับ <laughs> กูไม่รู้เฮีย
โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้โดนช็อตอยู่เลย
Wasn't sure you'd come back.
ไม่น่าเชื่อว่าน่าจะ กลับมา
But I guess you're full of surprises.
แต่น่าจะมีเซอร์ไพรส์เต็มเลยนะ
This squealer here ran security up at the chalet.
ไอเนี่ยแม่ งวิ่งไปตรง ชาเลต
Lucky for us, he wasn't that good at his
โชคดี หน่อย
Todd Pong gone to
เขาก็ไม่
job, so
a
ค่อยดี
he ended
loser.
เกี่ยวกับงานนี้เท่าไหร่
up in that kiddie pool.
แม่งเหมือนเด็กเล่น เลย
Seems the place is being used as a training ground for the Chosen.
อันนี้แม่งถูกใช้เหมือน training ground เลย
If you've seen them in action,
ถ้าเกิดนายถูกเลือก
you know how ruthless they are. You know what Jacob taught him to use for target practice?
น่า แม่งดูดิแม่ง ไร้มารยาทมาก อะไรวะไร้ body
Gets their first kill jitters out of the way.
เราไป ฆ่า จิตเลอร์กันเถอะอะไรสักอย่าง
These motherfuckers don't value any life that ain't in their put down like the dogs they are.
ไอเลียวนี่แม่ง ไม่มีค่าอะไรชีวิต เลย แม่งต้องถูก กด
So you're gonna head up to that chalet.
เหมือน หมา เราจะไปดู
You're gonna kill every chosen you see,
ชาเลตแล้วนายต้องฆ่าทุกคนที่นาย
and you're gonna rig that building with explosives.
คนที่ ถูกเลือก แล้วมึงก็ต้อง ระเบิดเมืองให้หมดเลย
And then we're gonna watch that whole fucking place turn into a smoldering heap of ash.
ดูแม่งระเบิดทุกที่ <laughs> ให้เป็นฝุ่นเลยฟังดูดีใช่ไหมล่ะโอเคดูดีมาก
To you?
ครับนะ คือหลังจากเข้าเกมใช่ไหม
เออ
แล้ว มันบอกว่ากูอะกำลังเล่นเกมอยู่
เอา
แล้วกูก็พยายามจะออกไอ้ Steam นั่นใช่ไหม
เออ
มันกดหยุดไม่ได้มันบอกกำลังหยุดแต่มันยังอยู่หน้านี้ค้างแล้วกูเข้าเกมไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ย กดปุ๊บแล้วมันก็จะแบบ เกิดข้อผิดพลาดอะไรวะ เนี่ย Far Cry 5ตรวจสอบผิดพลาดกำลังเปิดเกมนี้เกมนี้กำลังใช้งานอยู่แล้วบอกเงี้ย
<laughs>
กูยังไม่เห็น Far Cry เลยเนี่ย เนี่ยกูหาเอาแบบ Far Cry อะไรพวกเนี้ย
ไอ้เหี้ยหมีกูตาย เออ
ไหน Far Cry วะ เดี๋ยวมาไปนะรีเครื่อง
ต่อยมาก มัน yes โหด
Looks like you got 'em. Set the charges and finish this with fireworks.
สู้ได้แล้วนะ อันนี้ก็แค่ติด
Weedy put a little extra kick in them, so enjoy the show.
ระเบิดเลย
Bombs are set. Get out of there.
เอามาตรงนั้นเร็ว
Five, 4,
โอ้
3,
3 2 1
2. This is for Mark. Ain't that a pretty sight? Good fucking riddance. You gotta understand something, Deb.
Earth 15 gone to Elixir.
No one comes back from Jacob's chair the same. I've seen it. Firsthand. You go in one way,
โอ้
and you come out another.
อ่า
ไอ้นี่ถ้า เล่นจบแล้วเดี๋ยวกูจะลองลบแล้วโหลดใหม่นะ
Plenty more to do back at Homestead.
โอเค
Stop by if you're around, and
อ่า
thanks, Deb,
อ่า
for all you've been doing.
อ่าอ่า ตอนนี้ฉันจะล่านายตลอดเวลาเพื่อมาเล่นเกมกับนาย โอ้ย ฉันจะมาหานายคนเดียวเลย อ๋อ เอออ่าหักตัดอ่า
เอา
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยแล้วเออกูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเออเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ Far Cry 3เลยมึง
เฮ้ย
เออ
กล่อง
กล่อง
กล่องอะไร
ไม่ให้
วะ
<laughs> เฮ้อฮ่าฮ่า
Don't worry, you'll be out of here soon enough.
ไม่ต้องห่วงไอ้หนุ่ม เดี๋ยวแกก็ออกจากที่นี่เร็วแล้วไอ้หนุ่ม
Did you think you were free?
มึงคิดว่ามึงอิสระยังงั้นเหรอ ไอ้เด็กน้อย วิ่งมาหาปัญหาเพื่อเป่าประโยชน์นะ เขารู้มากแล้วตอนนี้ ฉันบอกนาย นายไม่ใช่ฮีโร่ นายก็แค่เครื่องมือ <laughs> นายก็รู้จุดมุ่งหมายของนาย และนายก็รู้จุดเริ่มต้น โอ้ยกล่องเหี้ยดีเว้ย
ไอ้เหี้ยมันจะทำให้กูเป็นบ้า แล้วยู มันค้างอะยูยู
อยู่
อันนี้ไง
โอ้เออร้อนร้อน หยิบปืนเออหยิบปืน อ๋อเหมือนเราเคยเล่นเลย
ใช่ไหม เราต้องฆ่าคนมั่วอีกแล้ว โอ้ยปืนอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ ยิงที่ไฟเอาก็ได้
โอ้ย reload ไวจริง
SMG นะ ไอ้ลูกซอง ฮึบฮึบ ดีมาก โหบางชิบหาย ไม่เห็นเกมเลยปะ
ๆอืม
เรียบร้อย
เราหลอนเนี่ยเราไปฆ่าคนมั่วเอาอย่างนี้
ปึ๊บ
ถ้ากลัวลูกซองไปยิงเขากูถือว่า quest เสร็จปะ
ไม่รู้ไง อันนี้เราตายไปเลย แกมันอ่อนแอ
อะไร เราตายเหรอ่ะ
ไม่รู้
มึงตายเหรอ่ะ เออไม่ให้เล่นใหม่ปะเนี่ย
เออ เออ
<laughs>
แกเป็นนักรบ <laughs> อะไรวะ
อ่ะ
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โอ้
เออมาสักทีไอ้สัส
ไม่เนี่ย
อื้อหือ
มันเก๋วู้ อะไรน้อง
ไอ้เพลงเพลง
อะไรคิดถึงกูเรียกอยู่นั่นแหละ
ไอ้กูโหยควายกูเพิ่งเรียก
<laughs>
อะไรวะ
ไอ้กูจะบอกว่าคือมันบั๊กอะไรไม่รู้เว้ยกูอ่ะพอกูเข้ามาใช่ไหมของกูอ่ะมันก็อยู่ในตัวแล้วทีเนี้ยกูก็เห็นว่ากูตายที่ก่อนหน้าเนี้ยตรงไอ้แถวแถว
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อน
หลุม
เพื่อนเพื่อน
พอกูไปทุบอ่ะได้ของมาเว้ย
ต้องฆ่ามันด้วย
มันเป็นเพื่อนเราเนอะมันเป็นสีเขียว
อะไรนะพอไปทุบแล้วมันทำไม
เข้ามาในเซิร์ฟแล้วกูก็มีของกูอยู่กับตัวทีนี้พอกูเดินไปที่หลุมศพ
ทุบแล้ว อ่าแล้ว
นี่คือนาย
กูแล้วกูไปทุบกูก็ได้ของ
ที่ทำให้โลก ดูดีขึ้น
กูไปกูสองอ่ะเข้าใจปะ
ชุดสองมันมาเติมชุดแรกมั้ง
มันเร็วเกินไป
ในความมืด
แล้วก็ชุด
เฮ้ยสันนิษฐาน
มันบั๊ก แบบกูเลยได้แบบ มีของอยู่ในตัวแล้วแบบ
ก็แค่นาย
แล้วของไม่ตกอ่ะแล้วพอไปทุบก็ได้ของคืนมาด้วยอ่ะเฮ้ย
ก็มันไม่ได้ทำลายหลุมเก่ามันคือการดึงของจากหลุมเก่ามาเลย ดึงข้อมูลมาวางในตัวมึงมันไม่ได้แบบเอาหลุมนั้นทิ้งอ่ะ
อ๋อ
ก็แค่เชื่อใจ
เอ้งั้น
นายก็แค่ถูกเชื่อใจ
ใครไม่มีไอ้หมวกกับสร้อยไหม
ดีมาก
ไม่รู้ถามเน็กดูเน็กเอาไหม
นายสอบผ่านแล้ว
แล้วมึงอะมียัง
มีไม่มีแต่ไม่อยากได้
นายเสียสละแต่ตอนนี้
เอาเปล่า
นายตัวคนเดียว นายมันอ่อนแอ และพวกเรารู้เกิดขึ้นกับพวกอ่อนแอ
ไปหาเพชรดีกว่า
ฉันเรียกว่าเฮิร์ตนี่คือสิ่งที่ฉันทำ เดี๋ยวฉันไปรอข้างนอกนะ
ก็จะตบทำไมมันเสียงดังน่ารำคาญ
อีไลไม่ไม่ มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงฆ่ามัน เดี๋ยววิลลี่เราเชื่อใจคุณฉันเชื่อใจมึง มันคือเจคอบไม่ ฟังนะมันคือเจคอบ
ใครจะเป็นโปรตาโกนิสตัวต่อไปวะไอ้เหี้ยสงสัยชิบหาย
เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน นี่คือสิ่งที่เขาทำ
เอา
มึงไปหาไอ้สารเร็วนั่น
เออ
ไปหาเจคอบ แล้วนายให้มันกูเห็นหัวมันล้นๆวะฆ่ามัน
โหรุนๆเลยวะ
ไม่กล้าพูดอะไรเลยอะเหมือนในวินมัน
ข้างหน้าฉันเจอนาย
ของอยู่หรอ
ช่วยฉันด้วยเล่นเกมโนเรื่องอยู่ เดี๋ยวกูจะฆ่าตัวเองแม่งเลย เดี๋ยวกูฆ่ามึงด้วยตัวเองเหรอถ้ามึงไม่ฆ่าเจคอบนะ
โอ้ยโอ้ย
คิดอะไรวะเนี่ย นี่คือสิ่งที่นายออกมาแล้วสินะ
ไอ้สัส
เดี๋ยวฉันมาเอานายแล้วกัน น่าคิดว่าฉันจะเอาข้างไหนแต่นั่นคือทหาร เอ้าอะไรวะ
อีกแล้วเหรอ
เชื่อเนี่ย แกมันอ่อนแอ
I gave him a chance to prove himself. All he had to do was hand over and save us all his trouble.
อะไรบ้างวะเนี่ยมีแต่เพื่อนเราทั้งนั้นเลย โอ้ย
เย้
ว้าว
เย้
What's next? You go back to running errands?
อะไรวะนายวิ่งกลับไปตอนเด็ก
Nothing without Eli. You are nothing without Eli.
นายไม่มีอะไรหรอกนอกจากอีไลแล้วสักอย่าง เอิร์ธฟูกาเอิร์ธ
เออ ไปปูฟูกอะ
ที่ฉันคิด เพื่อ ถ้าฆ่าฉันมันไม่เปลี่ยนอะไรหรอกนะ มึงคิดว่ากูจะ เชื่อใจมึงเหรอ มันคือสิ่งที่ฉันต้องการอยู่แล้วไอ้น้อง ไอ้ควาย แกไม่เข้าใจหรอก
เอื้อ
ฉันเข้าใจสิ่งหน้าที่ที่ฉันทำ นั่นคือสิ่งที่เอา <laughs> ที่เขาบอกหมายให้อยู่แล้ว
โอ้ โอเพลงขึ้นเลย
เนี่ยเลยเนี่ย
โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มี sniper สักคนเลยเหี้ย เอ้ย sniper วนนี่มีปะไม่มีไอ้เหี้ย ไอ้วาย ค่ายไอ้เหี้ยเจคอบ เราก็จะไปสู้กับหัวหน้าเลย
เหรอ
เออ
sniper
ของที่น้องเจซึ
หมาป่า
อ้า
ต่อยวันต่อยวันวินต่อยวัน เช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 
ไม่เห็นหรอกกูขอที่น้องเจซึ
เออเกือบตายไป
ไม่ใช่เกือบตายแต่ตายไปแล้ว
reloading let's go let's go
ไอ้เจคอบมันจะให้มึงเห็นความจริง หนึ่งกู
เอื้อ เอื้อ
หมดเยสโคน
แม่ง sniper แม่งดูกูอยู่วิน เฮ้ย sniper มาเห็นกูวิน เฮ้ย หมาไอ้สัตว์
เออ
นั่นเจคอบเหรอ
ผี เออ ไอ้เหี้ยเจคอบ
อุ้ยหมาขอโทษครับว้าย
ฮึบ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 เจคอบ มึง
มันจะเปิดเพลงนั่นแล้วต้องหยุดมันยิงนี่มันวิน
นี่ธนูเข้าหัว แกตายแล้วเดี๋ยวแกจะตายก่อนหน้านั้น โดนธนูเข้าหัวตายแล้วเนี่ย แกไม่ตายแบบฮีโร่หรอก
วินเกมกูเลย
เอา
กูไม่รู้กันสีแล้วอ่ะ
สิ่งที่พี่ชายฉันเห็นทั้งหมดอ่ะ ฉันไม่รู้เขาคุยกับพระเจ้า แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเขาก็ถูกละ
Humanity is once again
โอ้โห
มนุษยชาติอยู่ในความบ้าคลั่ง
อะไรวะ
ไม่เกี่ยวอะไรหรอกที่เราสร้างหรือว่าเราจะได้มาพวกเรา หาทางที่จะ พังมันลง ปรโลม จักรพรรดิ
Empires rise.
จักรพรรดิล่ม อเมริกา ไม่ค่อยแตกต่างกันหรอก ถ้าเราคิดว่าเราถูกทำลายไม่ได้ โลกความโลกครั้งที่สองครั้งที่สาม เราก็รอดมาได้ แต่ว่ามันนำพา มาถึงสู่หน้าผาที่เรา มาถึงตรงนี้ ที่เรารอบางคน ผลัก และหนุ่ม ผลักดันเรา ได้ทำทุกอย่างอย่างที่เขาบอก แต่ว่านายไม่ มึงไม่รู้เฮียได้เลย
แม่งเป็นยังไงวะเฮ้ย
มันเข้าไปคุยแล้วมันเจ็บแล้วมันก็ตาย ไม่แล้วก็ดึงไอ้เข็มกัดออกมาเข็มกัดนะฮะ
ฮะ
เหลือแค่นาย เอเบดี้ ฉันไม่รู้นะ จะขอบคุณดีหรือเปล่าเพราะว่ามึงยิงไอ้เหี้ยนั่นกู
โอ้
ไอ้นี่ตาย คงไม่มีอะไรแล้วแหละฉันขอโทษนะที่มันเกิดขึ้นกับนาย นายไม่ใช่คนเดียวที่จะ ถูกด่าหรอกว่าไอ้เหี้ยนั่นคนโดนนิ้วกลางอะไรสักอย่าง
เอง
ว่า
ให้สมุด skill อะไรกูมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่ทำอะไรได้ลองอ่านดู
เชื่อใจในตัวนาย